สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นฤดูการยื่นภาษีเริ่มขึ้นแล้ว ค่าเช่าสามารถใช้หักลดหย่อนพิเศษได้ วงเงินยกเว้นภาษีสูงสุดถึง 180,000 ดอลลาร์ไต้หวันลวงว่าได้รางวัลแต่จริงๆคือหลอกลวงแพลตฟอร์มโซเชียลกลายเป็นแหล่งเพาะกลโกงรูปแบบใหม่ รถไฟป่าอาหลีซานจับมือรถไฟดำญี่ปุ่นเปิดตัวโครงการแลกเปลี่ยนตั๋วท่องเที่ยวหุบเขาคุโรเบะ เผยความจริงเรื่องสิว 6 สาเหตุหลักที่ทำให้หน้าคุณมีสิวไม่หยุดขอเชิญรับชมรายงานต่อไปนี้ค่ะ
ฤดูยื่นภาษีเริ่มแล้ว ค่าที่พักสามารถหักลดหย่อนพิเศษได้วงเงินปลอดภาษีสูงสุดถึง 180,000 ดอลลาร์ไต้หวัน กรมการบริหารที่ดินกระทรวงมหาดไทยไต้หวันแจ้งเตือนว่าปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายหักลดหย่อนค่าเช่าบ้านจากแยกรายการเป็นแบบพิเศษเพิ่มวงเงินปลอดภาษีสูงสุด 180,000 ดอลลาร์ไต้หวันผู้เช่าสามารถหักค่าเช่าและรับสิทธิประโยชน์จากโครงการเช่าบ้านสังคมและเงินอุดหนุนค่าเช่า 30,000 ล้านดอลลาร์ไต้หวันเจ้าของบ้านสามารถยกเว้นภาษีได้ถึง 15,000 ดอลลาร์ไต้หวันต่อเดือนและห้ามผู้เช่ายื่นภาษีหากฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุด 500,000 ดอลลาร์ไต้หวันลวงว่าได้รางวัลแต่จริงๆคือหลอกลวงโซเชียลมีเดียกลายเป็นแหล่งเพาะกลโกงรูปแบบใหม่ มิจฉาชีพใช้โซเชียลมีเดียปลอมตัวเป็นพนักงานบริการลูกค้าจัดกิจกรรมจับรางวัลโดยใช้เงินรางวัลก้อนโตดึงดูดเหยื่อให้ข้อมูลว่าถูกรางวัลผ่านโทรศัพท์ข้อความหรืออีเมลแล้วขอให้จ่ายค่าดำเนินการหรือภาษีก่อนรับรางวัลสถานีตำรวจซุยสร้างจังหวัดเจียอี้เตือนอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวหรือโอนเงินหากได้รับข้อความจากบัญชีไม่รู้จักและโทรสอบถามที่สายด่วน165หากสงสัยเป็นการหลอกลวงรถไฟป่าอาลีซานจับมือรถไฟหุบเขาคุโรเบะญี่ปุ่นเปิดตัวโครงการแลกเปลี่ยนตั๋วท่องเที่ยวสำนักงานบริหารทางรถไฟอาลีซานร่วมกับรถไฟหุบเขาคุโรเบะเปิดโครงการแลกเปลี่ยนตั๋วโดยสารตั้งแต่ 3 พฤษภาคมถึง 30 พฤศจิกายนนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันสามารถแลกรับตั๋วไปกลับฟรีที่สถานียูนาซึกิญี่ปุ่นโดยใช้ตั๋วรถไฟป่าอาลีซาน 2 วันเพราะหนังสือเดินทางเพื่อสัมผัสเสน่ห์ของรถไฟหุบเขาคุโรเบะใน4ฤดูโครงการนี้ไม่ต้องจองล่วงหน้าและจำกัดเฉพาะนักท่องเที่ยวรายบุคคลเผยความจริงเรื่องสิว 6 สาเหตุหลักที่ทำให้คุณเป็นสิวไม่หยุดสิวไม่เพียงแต่กระทบรูปลักษณ์แต่ยังทำให้ขาดความมั่นใจโดยเฉพาะในอากาศร้อนหรือการใส่หน้ากากนานๆที่ทำให้ผิวมันและเกิดสิวง่ายการเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวไม่เหมาะสมหรือความเครียดก็เป็นสาเหตุสำคัญนอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆเช่นอาหารไม่สมดุลหรือการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในช่วงประจำเดือนหากต้องการหลีกเลี่ยงสิวควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ